ก็ วันที่สัมมนาเสร็จผมรู้สึกว่า นี่เป็นโอกาสทองโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำบุญทั้งประเทศ อยากให้ทุกคนในประเทศไทยมีส่วนร่วมทั้งหมดเลย ผมก็ดีใจเสร็จเรียบร้อยผมก็ได้สื่อมาอันหนึ่งก็คือเป็นธง ซึ่งเดิมเนี่ยผมมีสิทธิ์แค่สี่ธง ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่เขาเก็บธงที่เหลือมาให้ผมกำหนึ่ง ผมได้ธงมาผมก็รู้สึกโอ้โหหวงแหนมาก แล้วผมก็เอาธงเนี่ยไปให้กับลูกค้าบอกเนี่ยธงเนี่ยเป็นสมบัติจักรพรรดิคุณอยากได้ไหม ลูกค้าบอกอยากได้สิแล้วผมจะทำยังไงบอกเนี่ยจะมีเหตุการณ์สำคัญโดยที่ผมถามเขาบอกว่าครั้งแรกถามว่าคุณเกิดเมืองไทยเนี่ยคุณไปกี่จังหวัดแล้ว เขาบอกว่า ไปไม่กี่จังหวัดหรอกแล้วบอกแล้วคุณมีบริวารกี่คนก็มีไม่กี่คน แล้วบอกว่าทอดกฐินมาตั้งแต่เกิดถึงตอนนี้ ทอดได้กี่วัด เขานับไปนับมาก็ไม่น่าถึง10วัด ผมบอกเนี่ยหลวงพ่อกำลังเตรียม ให้ทอดกฐินทีเดียว 30,000 วัดคุณอยากทำไหมเขาบอกอยากทำทำยังไงเขาบอกว่าก็คุณแค่ร่วมปัจจัยหลวงพ่อเตรียมบริวารกฐินกับทุกอย่างไว้ทั้งหมด 30,000 วัดทั่วประเทศอยู่แล้วถ้าสมมติอุปมาว่าใช้คนแค่10คนต่อ1วัดเนี่ยต้องใช้ทีมงานถึง 300,000 คนคุณแค่ร่วมปัจจัยเริ่มง่ายที่สุดเลยให้มีส่วนทุกวัดในประเทศไทยเช่นวัดละ1สตางค์คุณทำได้ไหมเขาบอกคนจนที่สุดก็ทำได้ในประเทศนี้เพราะทำแล้ว สตางค์ของคุณเนี่ยหลวงพ่อจะช่วยกระจายไปทุกวัดในประเทศเลยคุณก็เท่ากับทำบุญได้ทั่วประเทศงั้นถ้า10สตางค์ได้คุณก็ทำ10สตางค์ถ้าบาทหนึ่งได้คุณก็ทำบาทหนึ่งแต่นี่เป็นโอกาสที่คุณจะทำได้4อย่างเลยก็คือพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราสามารถอยากจะรวย เราต้องมีทรัพย์ทรัพย์ต้องเกิดจากการทำทานอันที่สองถ้าเราอยากจะมีรูปสมบัติเราต้องรักษาศีลห้า อันที่สามถ้าเราอยากมีคุณสมบัติอันนี้เราต้องฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญภาวนา และข้อสุดท้ายถ้าเราอยากมีบริวารดีๆเราต้องชวนคนทำความดีอันนี้เป็นหน้าที่เราจะได้ไม่มีลูกมีหลานที่เป็นคนพาลติดยา เพราะฉะนั้น นี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วตั้งแต่สร้างแผ่นดินมายังไม่เคยมีข่าวทอดกฐินทีเดียว 30,000 วัดก็อยากจะชวนพี่อยากได้ตรงนี้ไหมผมมีจำนวนจำกัด เขาก็รับไปพอลูกค้าได้รับธงไปเนี่ยเขาขนลุกผมก็ขนลุกมันปลื้มใจมันฟูอีกคนหนึ่งเป็นข้าราชการเกษียณอายุ เขาบอกว่าเงินเขาไม่พอใช้หรอกแต่พอเขาได้ยินเขาได้ธงจากผมไปเนี่ยขนเขาลุกตั้งทั้งตัวเลยผมก็ขนลุกทั้งตัวเลยเพราะบอกมันเป็นบุญใหญ่ที่เราจะได้ทำบุญพร้อมกัน มันมีความรู้สึกปลื้มใจและรู้สึกว่าครั้งนี้จะเป็นโอกาสที่ลูกๆทุกคนจะได้แทนคุณครูบาอาจารย์จะได้ออกมาทำหน้าที่ชวนคนทั้งประเทศ ให้ในมีส่วนในการทอดกฐินทั้งประเทศแบบนี้ซึ่งมันเกิดได้ยากเมื่อทุกคนมีบุญหมดประเทศไทยจะเป็นปิ่นนานาประเทศแล้วจะเป็นไทยมหารัฐอย่างที่หลวงพ่อบอกไว้เรากำลังเตรียมคนไทยทั้งประเทศเพื่อจะเป็นปิ่นนานาประเทศรองรับสมบัติจักรพรรดิให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยในเวลาอันสั้นนี้แหละครับ